สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เรายังมาคุยนะครับผลงานวิจัยดีๆนะครับของหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับว่าคุยในหัวข้อในเรื่องเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ Geopolitics นะครับว่ามีผลของการศึกษาเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับต่อประชาชนนะครับหรือผู้ที่สนใจยังไงนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากนักศึกษาบมชสิบห้ากลุ่มหนึ่งนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งท่านก็คือดำรงตำแหน่งก็ผู้ผู้อำนวยการสำนักห้าสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับคุณชัยธรสุวรรณอำภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ครับ ขออนุญาตถามคุณชัยธรนิดนึงก็ว่า ทำไมเนี่ยถึงเลือกเรียนหลักสูตรนี้
ครับ ก็
หลักสูตรบมช
คือเป็นการบริหารจัดการความมั่นคงนะครับ ก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่สอดคล้องกับ แนวนโยบายของรัฐ แล้วก็ของหน่วยงานของสำนักข่าวกรองแห่งชาติที่จะต้องมีเครือข่าย เชื่อมโยง ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน
ครับ
แล้วเราก็เห็นในมิติของความมั่นคงเนี่ย ทำยังไงที่จะต้องระดม ทุกสรรพกำลังในการที่รักษาเสถียรภาพ ของประเทศให้ขับเคลื่อนในทุกมิติ
อืม
ได้อย่างราบรื่น แล้วก็เฝ้าระวังป้องกันภัยคุกคามต่างๆ โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
อืม
ก็ถึงต้องมีเครือข่ายและก็หลักสูตรบริหารจัดการความมั่นคงขึ้นมาครับ
อืมเครือข่ายหรือภาคีเครือข่ายก็จะช่วยทำให้งานเนี่ยสำเร็จได้โดยง่าย
ถูกต้องครับ คือลำพังเฉพาะกำลังของหน่วยงานก็ไม่ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการแก้ไขปัญหาได้ครบทุกมิตินะครับ ก็จะจำเป็นต้อง
อืม
มีความร่วมมือจากส่วนต่างๆเข้ามาตรงนี้ครับ
ครับ ครับแล้วทำไมเนี่ยกลุ่มถึงเลือกหัวข้องานวิจัยในเรื่องเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ Geopolitics อะฮะ
ครับ ตรงนี้เรามองกันฮะก็ก็ถกแถลงกันพอสมควรว่าทำไมเราเอาหัวข้อนี้
ครับ
คือเรามองในบริบทของการเปลี่ยนแปลงของโลกนะในทุกมิติ
อืม ครับ
โดยเฉพาะที่เชื่อมโยงกับความขัดแย้งต่างๆ แต่ละภูมิภาคของโลก
ครับ
การสร้างอิทธิพลของต่างชาติในมิติต่างๆ ที่เราควรจะศึกษา และผลกระทบในภาพรวมทั้งภูมิภาคตั้งแต่มหาอำนาจใหญ่ๆ
อืม
ที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบันที่มีผลกระทบกับประเทศเรานะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขอยกประเทศแล้วกันนะ จีนสหรัฐหรือรัสเซีย
อืม
แม้แต่ทางอินเดีย
ครับ
ทุกทุกส่วนตรงนี้มีความเชื่อมโยงผูกพันที่มีส่งผลกับประเทศไทยทั้งสิ้น ก็เลย
โอ้
ตกตกลงก็เลยเอาหัวข้อนี้ครับ
ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยผลของการศึกษาเนี่ยเรามองเนี่ยอยากให้ช่วยเอ่อเล่าให้ฟังนิดหนึ่งผลของการศึกษาเนี่ยอิทธิพลเนี่ยในเรื่องภูมิศาสตร์เนี่ยในอย่างเช่นว่าภูมิศาสตร์เนี่ยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะครับอย่างเช่นเนี่ยที่มีมีผลเกี่ยวข้องกันไม่ว่าจะ
ครับ
เอ่อ สหรัฐอเมริกา
ครับ
ผลของการศึกษาเนี่ยออกมาเป็นยังไงฮะ
ถ้าโดยโดยโดยภาพรวมก็คือในมิติในเรื่องผลการศึกษานะฮะเราก็ต้องมองว่าประเทศไทยเราควรจะวางบทบาทอย่างไร
อืม
ต่อต่อมหาอำนาจเหล่านี้นะครับถ้าจะขอย้อนไปนิดนึงเกี่ยวกับทำไมกับคำศัพท์นิยามคำว่าภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
มันมาจากศาสตร์สองสาขาหลักก็คือ geography หรือภูมิศาสตร์
ครับ อืม
กับ political science หรือรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์ก็จะเน้นเรื่องระบบการปกครองที่ตั้งทางการเมืองต่างๆนะครับกับประชากรที่ภูมิศาสตร์จะเน้นเรื่องภูมิประเทศ
อืม
แหล่งตำแหน่งบนโลกนี้มีอิทธิพลยังไงต่อแต่ละภูมิภาค
อืม ประเทศอยู่ในแต่ละส่วนยังไงแล้วก็กิจกรรมการเมืองยังไง
แต่ละโซน ใช่
วัฒนธรรมยังไง
ใช่ครับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมภาษาชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆตรงนี้เมื่อนำมาผนวกเป็นการศึกษาตรงนี้ก็จะเราเราจะได้เห็นถึง
อืม
แต่ละภาคส่วนน่ะมีบริบท อย่างไร
อืม ครับ
และมีผลกับประเทศเราอย่างไร
อืม
ครับขณะที่มองมิติของมหาอำนาจที่อย่างอย่างแต่ละประเทศเนี่ยครับ
ยัง ยังไงฮะ
มติว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็
ครับครับ
ยกตัวอย่างกรณีหลายแห่งบนโลกนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาของรัสเซียกับยูเครนนะ
ครับ ยูเครน โอ้ เพราะในแต่ละที่เนี่ยดูบริบทเนี่ยถึงแม้ห่างไกลเนี่ยแต่พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
ประเทศไทยเนี่ยก็หนีไม่พ้นในเรื่องเกิดผลกระทบ
ไม่ ไม่พ้นครับเพราะว่าจะกระทบทั้งหมด ซึ่งที่ยกตัวอย่างรัสเซียยูเครนกระทบอะไรบ้างกับประเทศไทยด้านเศรษฐกิจชัดเจนครับท่านท่านคงสังเกตเห็นราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งพุ่งกันอยู่นี่
ครับ อืม ๆ
ชัดเจนว่ากระทบกับกับราคาน้ำมันโลกนะครับเพราะรัสเซียก็เป็นแหล่งผลิตส่งน้ำมันออกใหญ่
ใช่ครับ อืม ครับ
นะครับหรือไม่ว่า จะเป็นในเรื่องอัตราด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเราก็รับผลกระทบนะ ค่าอัตราเงินเฟ้ออะไรก็เกิดขึ้นมากมายก็เป็นผลพวงจากปัญหาความขัดแย้งบนโลกตรงนี้ทั้งสิ้นนะโดยเฉพาะเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
แม้กระทั่งณปัจจุบันเนี่ยก็เบื้องหน้าเบื้องหลังกรณีของรัสเซียยูเครนก็เป็นเรื่องการที่จะ คานอำนาจระหว่างกันก็พูดตรงๆว่ารัสเซียก็ต้องการที่จะ
อืม
ได้ยูเครนมาเป็นมาเป็นส่วนในการ เป็นเหมือนเสมือนว่าการเปิดทางให้สู่ทะเลดำนะฮะ
อืม
เพราะว่าทะเลทะเลดำเนี่ยไปเป็นทะเลอุ่นที่ที่ทางกลุ่ม
ครับ
ประเทศยุโรปหรือส่วนกลุ่มประเทศสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เนี่ยพยายาม เสริมกำลังทางยูเครนให้ต่อต้านรัสเซีย
อืม อืมครับ
เพราะเขาต้องการจะปิดทางออกทะเลดำนะขณะที่รัสเซียมีแต่ทะเลบอลติกซึ่งเป็นทะเลหนาวทะเลตอนเหนือซึ่งการส่งออกเนี่ยมันก็จะติดขัดไม่เหมือนออกทางตรงนี้ดังนั้นก็เกิดเกิดปัญหาความขัดแย้งเนี่ยซึ่งไม่ได้เรียกว่าสงครามนะ
ครับ อืม ครับ
รัสเซียไม่เคยประกาศสงครามแต่ว่าเป็นการขัดแย้งทางการทหารนั่นครับ
อืม ครับ โอ้ พูดถึงเนี่ยก็ เขาเหมือนกับว่ามันเป็นภัยคุกคามที่เขามีความรู้สึกมันใกล้ประเทศเขาหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับ
อืม
เพราะว่าอาณาเขตดินแดนมันติดกัน
ครับ
ขณะที่รัสเซียก็มีปัญหาในเรื่องของ ประเทศที่รอบข้างเหมือนกัน เพราะว่าจากการสลายจาก
อืม
จากประเทศเคยอยู่ในเครือเดียวกันออกเป็นประเทศอิสระนะฮะ
ครับ
แล้วรวมถึงยูเครนนั่นเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งทางด้านทรัพยากรและใกล้มาก
ครับและใกล้มากด้วย
เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วยตรงนี้ครับ
ครับ อืม อันนี้ก็คือ อะ จากที่เราศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับ อ่า ภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
ว่า เอ่อ สาเหตุที่ อ่า รัสเซียกับยูเครนเนี่ย
ครับ
เอ่อ ที่ต้องกระทบกระทั่งกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
คือเกิดจากอะไร แล้วคราวนี้ถ้าเกิดจากที่ผลของการศึกษาเนี่ย เรามองจีนยังไงครับ เห็นมีประเทศจีน
ครับ
เพราะจีนเนี่ยใน ส โซนของประเทศเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ เป็นพี่ใหญ่เลย
ใช่ ใช่ครับ จีนเองเนี่ยครับก็เป็นประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างจะต้องการที่สร้างศักยภาพในแต่ละพื้นที่ของโลก ถ้าเราจะมองในมิติการแผ่อิทธิพลของจีนมาในพื้นที่ของเราก็ดีเราจะเห็นจากโครงการขนาดใหญ่ที่จีนจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์เข้ามา
ครับ ครับ
ในประเทศเพื่อนบ้านเราต่างๆมาลงทุนก่อสร้างอะไรต่ออะไร
อืม
โดยเฉพาะระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปโภคพื้นฐาน
ครับ
ระบบขนส่ง การยึดนโยบายอะไร Belt One Belt One Road อะไรที่การขนส่งทางรถไฟชายแดนเลียบทะลุผ่านประเทศต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นนโยบายของจีนที่จะต้องเปิดทางเศรษฐกิจ
อืม
อันนี้ก็ก็ไปคานไปคานกับมหาอำนาจอีกประเทศหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับสหรัฐ สหรัฐเองก็ต้องก็ก็ดูดูแล้วว่าอิทธิพลของจีนที่เข้ามาในแต่ละภูมิภาคของโลกเนี่ยจะจะทำให้เกิด การขัดแย้งหรือข้อขัดแย้งอื่นๆอีกไหมหรือไม่ยังไง อันนี้เป็นบริบทที่ทางเราก็พยายามศึกษาดูอยู่ว่าการคานอำนาจของของสหรัฐสหรัฐมีข้อได้เปรียบในยุทธศาสตร์คือเป็นคุมทั้งสองมหาสมุทรใหญ่ก็คือแอตแลนติกกับแปซิฟิก
ครับ อืม
นะครับ ตรงนี้เขาก็ต้องแผ่อิทธิพลลงมาเหมือนกัน ที่จะต้องรักษาเสถียรภาพในพื้นที่ ก็โยงไปถึงความขัดแย้งต่างๆบนทะเลแปซิฟิก เราจะเห็นเรื่องทะเลจีนใต้ปัญหาทะเลจีนใต้ที่สหรัฐพยายามจะมา
ครับ
balance กับจีนกับประเทศคู่ขัดแย้ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เวียดนามญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยหรือกระทั่งอินโดนีเซียมาเลเซียก็พยายามประกาศกรรมสิทธิ์ตรงทะเลจีนใต้ทั้งสิ้น
อืม
ก็จีนก็อ้างกรรมสิทธิ์เหมือนกัน เพราะว่าจีนก็ถือว่าเป็นทะเลของประเทศเขา
ครับ มันก็เหมือนเป็นทะเลที่มัน มันแบบผืนยาว
ผืนยาวครับ
ที่มันเชื่อมต่อกับ ในแต่ละประเทศด้วย
ถูกต้องครับเป็นเชื่อมต่อกับแต่ละประเทศทีนี้ในส่วนของร่องน้ำสากลเนี่ยทางเส้นทางเดินเรือสหรัฐก็จะอ้างกรรมสิทธิ์ทั้งที่ว่าตัวเองก็ไม่ได้มีบทบาทตรงทะเลด้านนี้เท่าไหร่แต่ว่า
อืม ครับ
อ้างเรื่องความมั่นคงการรักษาความปลอดภัยในเส้นทางเดินเรือในน่านน้ำ
ทางด้านน้ำ อืม
ทำนองนี้เป็นต้นนะฮะก็เป็นการคานกับจีนอยู่นะครับตรงนี้
ครับ ครับ แล้วอินเดียล่ะครับ
ในขณะที่อินเดียกับ <coughs> ในพื้นที่อินเดียก็พยายาม protect เฝ้าระวังพื้นที่คือตอนนี้เป็นเหมือนว่าการรักษาความมั่นคงในน่านน้ำทางทะเลโดยเฉพาะมหาสมุทรอินเดีย กับอิทธิพลของรัสเซียหรือว่าของจีนก็ตาม ตรงนี้เป็นการตั้งมั่นในที่เรื่องที่ว่ามันมีทรัพยากรต่างๆที่สำคัญใน
อืม
ในในในพื้นที่นะโดยเฉพาะอินเดียเนี่ย
ครับ
อินเดียจะต้องดูหลายส่วนนะเพราะเพราะว่าอินเดียเองได้มอง อ่าประเทศมหาอำนาจต่างๆที่แผ่อิทธิพลลงมาแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ในปากีสถานหรือแคชเมียร์
อืม ครับ
ที่ตรงนี้ที่ว่าจีนก็พยายามเข้ามา พยายามเข้ามาให้เป็นประเทศที่ แทบจะเป็นคู่ขัดแย้งของอินเดียในปัจจุบัน
เพราะว่าชายแดนเขาติดกันด้วย
เขตแดนติดกันนะฮะก็มีความร่วมมืออะไรทาง
ประชากรก็ใกล้เคียงเยอะ
ใช่
เยอะเยอะที่สุด
เยอะ
หนึ่งสอง
เยอะ เยอะมากครับแล้วก็ศาสนาไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่เป็นมุสลิมในปากีสถานอะไรพวกนี้ก็จะมีความขัดแย้งตรงนี้ดังนั้นอินเดียก็จะต้องต้องรักษา
อืม ครับ
balance power ในมหาอำนาจตรงนี้ให้ดี
อืม
นะครับโดยเฉพาะปัญหาแคชเมียร์ของอินเดียเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่
ครับ
ยังคงที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของของอินเดียเช่นกัน
อืม
นะครับตรงนี้ ถ้าเรามองญี่ปุ่นอีกประเทศหนึ่ง
ครับ อืม ยังไงครับ
ญี่ปุ่นเนี่ย คือหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นก็จะต้องพึ่งพาสหรัฐเป็นอย่างมาก
ครับ
ขณะที่ญี่ปุ่นเองก็มีความขัดแย้งเหมือนกัน
อืม
กับจีนก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่ายังมีบาดแผลประวัติศาสตร์ที่ที่จีนฝังลึกกับญี่ปุ่นอยู่
ครับ
มันมันเป็นการแผ่อิทธิพลของจีนพยายามจะลงมาดังนั้นสหรัฐก็ต้องเข้ามายื่นมือ ให้ญี่ปุ่นมีความมั่นคงจะสังเกตได้จากการตั้งฐานทัพเรือสหรัฐที่โอกินาวา
ครับ ครับ
เพื่อจะ balance ตรงทะเลญี่ปุ่นตรงนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็เพื่อจะ คุมไปถึงคาบสมุทรเกาหลีอีกนะครับ
ครับ
ถ้าโยงถึงคาบสมุทรเกาหลีฮะเราจะเห็นว่าความขัดแย้งบนคาบสมุทรเกาหลีก็ตัวเหนือกับใต้
อืม เหนือกับใต้
ตัวละครหลักก็เป็น balance คู่ต้องจีนกับสหรัฐนี่เอง
อืม
ที่พยายาม ที่จะถือหางแต่ละข้างนะครับ เกาหลีเหนือเองก็ประกาศว่าเขาสามารถบุกไปถึงกรุงโซลได้ ของเกาหลีใต้เนี่ยระยะทางแค่ห้า ห้าสิบหกกิโลเมตรเอง
ครับ
ที่จะเจาะเข้ามาที่ จากดินพรมแดนเกาหลีถึงกรุงโซลของเกาหลีเกาหลีใต้
อืม ครับ
ทำตรงนี้เป็นต้นแล้วก็แสดงศักยภาพทางทหาร
อืม
จึงไม่แปลกที่มีการทดลองอาวุธนิวเคลียร์อะไรต่ออะไรที่แสดงของเกาหลีเหนือนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์คาบสมุทรเกาหลีก็ตึงเครียดเป็นระยะระยะนะครับตรงนี้ครับ
ครับ เอ๊ะ แล้ว เอ่อ ทำไมเนี่ย หลาย ไอ้ ทะเลจีนใต้เนี่ย <coughs> ผลจากผลของการศึกษาเนี่ย ทะเลจีนใต้เนี่ยทำไมถึงเป็นจุดยุทธศาสตร์เนี่ยที่หลายชาติเนี่ยแย่งกันเนี่ย
อ๋อแน่
แย่งเพื่อครอบครองอะฮะ
แน่นอนครับ ในในส่วนของพื้นที่ทะเลจีนใต้โดยเฉพาะหมู่เกาะปะการังที่ใกล้กับทาง และน่านน้ำของฟิลิปปินส์กับเวียดนามจะเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญ
อืม
โดยเฉพาะทรัพยากรทางพลังงาน
ครับ
ก็ก็คือก๊าซธรรมชาติกับน้ำมันนะในในในทะเลลึก
อืม อ๋อมันมีทรัพยากร
ตรงนี้ปีการ มีครับมีทรัพยากรและรวมถึงแร่ธาตุต่างๆ ที่ที่เป็นแหล่งเป็นแหล่งที่ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะ
อืม
หลายประเทศจึงต้องการครอบครองต้องการประกาศเขตอิทธิพลทางทะเลของตน
แล้วน่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเดินทางด้วยเปล่าครับ
ใช่ครับ นอกจากนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ช่องทางเดินเรือสำคัญ
อืม
นะเป็นเป็นเส้นทางคมนาคมทางเรือหนึ่งใช้มากหนึ่งในสามของโลก
ครับ
นะในการที่จะจะเรือสินค้าที่จะผ่านเส้นทางตรงนี้ค่อนข้างจะจะมาก
ครับผม แล้วผลของการศึกษาเนี่ยเรามองว่านโยบายและท่าทีของรัฐบาลไทยยังไงฮะจากการศึกษา
ตรงนี้นะครับ รัฐบาลไทยเราก็ต้องวางตัวให้ดี เพราะว่ามันจะเหมือนค่อนข้างจะ
อืม
balance นะฮะ
ครับ
คือไทยต้องมีจุดยืนในด้านเชิงนโยบาย คือเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับประเทศอะไร
ครับ
นะเรายืนยันนะในการที่จะมองประเทศต่างๆ ที่เป็นคู่กรณีกันนะต้องใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาผ่านการเจรจานะครับ
อืม ครับ ครับ
นอกจากนั้นเพราะอะไรอีกประการสำคัญก็คือเราเราเองอะประเทศไทยเราก็ยังยึดถือในกฎหมายระหว่างประเทศ แม้กระทั่งกฎบัตรสหประชาชาติต่างๆ ข้อตกลงต่างๆเราต้องยึดกรอบนะตามแนวคิดของความเป็นกลางโดยเพราะเราเป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียน
อืม ครับ
ตรงนี้ท่าทีต่างๆเราต้องเราต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกัน
อืม
นะครับ และที่สำคัญคือไทยเราเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแผ่นดินแดนของทุกประเทศ ด้วยการไม่ไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศ
อืมก็คือเราต้องวางตัวให้ดี
ครับ นอกจากนั้นกรณีของจีนเนี่ยครับเรายึดนโยบายจีนเดียวนะฮะ
ครับ
ในในนามของประเทศไทยเนี่ยเราเราจะไม่ใช่ประเทศที่จะอ้างสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้หรืออะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม
แต่เรายึดแนวทางปฏิบัติหลักปฏิบัติตามข้อตกลงสากลในกรณีทะเลจีนใต้
อันนี้คือเป็นข้อตกลงสากลก็คือมีจีนเดียว
ใช่ จีนเดียวครับเป็นจีนเดียว
อืม
เราจะไม่แบ่งจะไม่เจาะจงไป take side อะไรก็ตามไม่มีนะไทยไทยต้องมีจุดยืนตรงนี้
ครับ อืม
นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งหรือข้อพิพาทต่างๆนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือนะครับกับทุกประเทศอย่างสร้างสรรค์ในการเข้าช่วยเหลือหรือสนับสนุนต่างๆนะโดยโดยการอยู่บนหลักพื้นฐานเท่าเทียม
อืม ครับ
นะตรงนี้ฮะก็คือทำให้ทำให้จุดยืนของไทยในเวทีโลกก็สามารถที่จะ balance ได้ทุกส่วน
เพราะประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดมาดูตามภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยของเราเนี่ยก็คือจุดศูนย์กลาง
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นจุดที่เชื่อมโยงเนี่ยจากทางเหนือมาทางใต้ จากใต้ขึ้นบน
ครับ
แล้วก็แม้แต่ทะเลเนี่ยจากซ้ายมาขวา เราก็แทบจะเป็นจุดศูนย์กลางเลย
ครับ
การที่วางตัวที่บอกร่วมมือทุกฝ่ายอย่างสร้างสรรค์เนี่ยมันจะมันจะเป็นการลงตัวที่ดีที่ดีที่สุด
ใช่ครับ ก็คือการรักษาสมดุลนะฮะคือเราจะไม่เอียงไม่ take ไปด้านใดด้านหนึ่ง
ครับ
แม้ว่าจะมีการพยายามจะมา ดึงประเทศเราไปอยู่กับอีกฝ่ายให้เลือกข้างก็ตาม
เพราะของเราจุดของเราก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ของความสมดุลพอดี
ใช่ครับ เป็นจุดของความสมดุล
อืม คราวนี้ผลของการศึกษาเนี่ย
ครับ
ในกลุ่มเนี่ยมองออกมาเนี่ยเป็นข้อเสนอแนะเป็นสองส่วน ส่วนแรกนี่ก็คือเชิงนโยบาย ส่วนที่สองก็เชิงปฏิบัติ
ครับ
อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเลยฮะว่าเชิงข้อเสนอแนะเชิงนโยบายและเชิงปฏิบัติเนี่ยของกลุ่มเนี่ย
ครับ
นะครับมีอะไรบ้างครับ
เชิงนโยบายก็คือก็รัฐบาลไทยประกาศจุดยืนชัดเจนฮะต่อต่อปัญหาหรือข้อความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆของโลกเนี่ยไทยพร้อมจะเป็นวางสมดุลกลางนะครับ
อืม
ในในในแต่ละปัญหา แต่จะไม่คือเราพร้อมจะช่วยทุกฝ่ายให้ให้เป็นการแก้ไขอย่างสันติวิธี
ครับ
พร้อมจะเป็นเป็นชุดผู้ประสานงานต่างๆ แต่จะไม่เอียงเอ็นไปประเทศใดประเทศหนึ่ง
คือไม่ประกาศเลือกข้าง
ไม่ ไม่เลือกข้าง
แล้วก็ไม่เป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้ง
ครับไม่เป็นคู่ขัดแย้ง
ไม่เชียร์คู่ขัดแย้งอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ไม่ได้เลยครับ
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องอ่อนไหวโดยเฉพาะความขัดแย้งระดับประเทศในภูมิภาคต่างๆเนี่ย
ครับ
มันจะอ่อนไหวในเวทีโลกนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของการที่จะมีทีมในการที่จะบูรณาการต่างๆ
ครับ
ตรงนี้เป็นเชิงที่นโยบายหนึ่งที่เราจะต้องมีการทำงานร่วมกันในทุกภาคส่วนที่จะวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์โลก
ในเรื่อง
เพื่อ
ในความหมายคือในเรื่องข้อมูลข่าวสาร
ข้อมูลข่าวสารทั้งระบบนะครับ
อืม
ทุกมิติไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงเศรษฐกิจสังคม หรือว่าในส่วนของที่เกี่ยวกับผลกระทบข้างหน้าเราต้องมีการประเมินวิเคราะห์และให้แม่นยำที่สุด เพื่อจะกำหนดแนวนโยบายของรัฐบาลให้ชัดเจนนะครับ
อืม เพราะบางทีข้อมูลในแต่ละอย่างนี่มันมาแบบไวเหมือนกัน
ครับ
มันก็คือต้องมีเหมือนมีรูเขาเรียกว่ามีรูม
ครับ
นะครับมีวอลลุ่ม
มีวอลลุ่มมีวอลลุ่มที่จะต้องร่วมกันนะฮะตรงนี้ร่วมกัน
อ่า แต่แต่วอลลุ่มอันนี้ก็คือเป็นวอลลุ่มในการสังเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำเสนอให้กับทางผู้บริหาร
ใช่ครับ ผู้ผู้บริหารในการตัดสินใจ
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะมีข้อมูลเชิงลึกจากส่วนต่างๆ เราก็ต้องมาสังเคราะห์ แล้วก็ต้องมายืนยันความถูกต้องให้ได้ซะก่อนในการประกาศท่าทีใดๆออกมา
อืม
ตรงนี้เพราะว่าจะผิดพลาดไม่ได้
ครับ
พลาดก็ต้องน้อยที่สุด เพราะมันจะเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศ
ช้าแต่ชัดเจนน่าจะดีกว่า
ต้อง ครับช้าแต่ชัดเจน แต่ว่าก็ต้องต้องไม่ให้ให้ผิดพลาดหรืออะไรให้น้อยที่สุดนะครับ
อืมครับผมและเห็นบอกว่าข้อเสนอแนะด้านการใช้ทรัพยากรภายในประเทศนะฮะในกลุ่มเนี่ยผลของการศึกษาออกมาเป็นไงฮะ
ก็ตรงนี้นะครับจำเป็นในเรื่องการประชาสัมพันธ์ควรจะต้องมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
อืม
ในในเรื่องทรัพยากรที่ที่อยู่ที่มีอยู่ต้องใช้อย่างคุ้มค่าประหยัด แล้วก็ลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ ตรงนี้เป็นแนวการศึกษาเพราะว่าอะไรเพราะการนำเข้าทรัพยากรจากต่างประเทศเข้ามามากๆโดยเฉพาะ ในส่วนในส่วนของที่ทดแทนไม่ได้เนี่ยอย่างเช่นเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้ เราต้องมีกลยุทธ์ในการที่จะลดการใช้หรือว่าใช้แหล่งทรัพยากรอื่นมาทดแทนนะเช่น
อืม
ไฟรถ อี วี เนี่ยที่เขาพยายามรณรงค์กันอยู่
ครับ
หรือว่าใช้ เชื้อเพลิงรูปแบบใหม่ที่เข้ามาทดแทน ในในส่วนของภาคอุตสาหกรรม ตรงนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่ามันจะได้ลดต้นทุนแล้วก็ลดมลภาวะที่เกิดขึ้นในประเทศเรา
อืม เพราะว่าการไม่ balance เนี่ย ใช้เยอะ ๆ เนี่ย การนำเข้ามาเนี่ยก็กลายเป็นว่า เราก็ต้องไปพึ่งพา
ใช่
ประเทศอื่น ๆ ที่มีเยอะ มีแบบมีศักยภาพ
ถูก ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจ่ายเงินแล้วเราจะมีอิทธิพล กลายเป็นว่า เอ่อ เขามีอิทธิพลมากกว่าเรา เพราะเราต้องใช้
ใช่ ถูกต้องครับ
พอเขาไม่ให้เรา กลายเป็นว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยไม่ได้เลย
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ตรงนี้ทุกภาคส่วนก็พยายามจะคิดคิดค้นนนวัตกรรมแล้วก็สิ่งที่จะต้องลดการพึ่งพาจากต่างประเทศนะเช่นเฉพาะเชื้อเพลิงที่ป้อนเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม
อืม
ระบบการผลิตไฟฟ้านะครับก็ก็มีการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีเรื่องเรื่องพลังงาน
อืม
การใช้พลังงานต้นแบบที่จะเพิ่มการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยใช้แรงลมก็ดีใช้โซลาร์เซลล์ก็ดี
อืม
หรือใช้สิ่งที่มีอยู่ในประเทศเราให้เกิดประโยชน์นะ
วันนี้ก็คือพลังงานเนี่ย อันหนึ่ง พูดถึงก็คือมันเหมือนเป็นปัจจัยพื้นฐาน
ครับ
ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ครับ ถูกต้องครับ กับเพื่อเศรษฐกิจแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตตรงนี้นะครับอย่างเช่นโรงงานบางเช่นโรงงานผลิตเซรามิกเนี่ยฮะที่ตอนนี้ปัจจุบันเราก็ลด
อืม ครับ
การใช้เชื้อเพลิงจากจากน้ำมันนะมาเป็นใช้เชื้อเพลิงจากธรรมชาติเช่นเช่นเศษวัสดุ
ครับ
ที่จากธรรมชาติเศษไม้เศษแกลบพวกนี้ก็เป็นพลังงานทดแทนได้
อืม
ในการที่จะหลอมเผากระเบื้องออกมา
อ๋อ ก็คือเอา วัตถุดิบในการเผาผลาญเนี่ย ส เหลือมาเนี่ยก็คือเอามาจากธรรมชาติ
ครับ ธรรมชาติครับลดลดการใช้เชื้อเพลิงที่จะต้องนำเข้า
อืม อืม
หรือไม่ว่าถ่านหินที่ใช้อยู่ในการกระบวนการผลิตไฟฟ้า
ครับ
ก็ลดลงพยายามลดลงตรงนี้ให้มากแล้วใช้ส่วนอื่นมาทดแทนนะฮะ
อืม
เช่นเช่นเกี่ยวข้องกับ เชื้อเพลิงจากจากธรรมชาติเหมือนกันส่วนหนึ่ง
คือพูดถึงเราก็มีทรัพยากรของเรา แต่ว่าถ้าเกิดเราเอามาใช้ก่อน ในอนาคตเนี่ยลูกหลานเราก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
ทีนี้ เพราะว่ามัน ของเรา เนื่องจากของเราเนี่ยมีจำกัด
ครับ
มันก็จะหมดไปเหมือนกัน
ก็จะหมดแต่ก็ต้องมีทดแทนครับเช่น เศษวัสดุเศษไม้เศษ
อืม
เช่นพวก เปลือกข้าวเปลือกเนี่ย
อืม
ที่เรามาอัดแท่งได้เป็นเชื้อเพลิง
อาครับ
หรือว่าหรือว่าวัสดุที่เป็นวัชพืชที่เราทำปัจจุบันเนี่ยก็มามามาเข้าสู่กระบวนการเป็นเชื้อเพลิงได้เพราะวัชพืชต่างๆก็ทำได้หมดนะตอนนี้
ครับ อืม
มีการมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อจะทำตรงนี้จากเดิมที่อดีตเราเคยใช้จากผักตบชวาเนี่ยก็สามารถจะมาทำอัดแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงได้เช่นกันตอนนี้นะครับ
ครับผม แล้วผลของการศึกษาเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ด้านเศรษฐกิจอะครับ
ด้านเศรษฐกิจก็คือเรื่องการแสวงหาตลาดใหม่ๆเราจะต้องไม่พึ่งตลาดเดิมนะครับในเรื่องเรื่องเรื่องการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของประเทศเราไปสู่
ครับ อืม
ตลาดโลกเนี่ยครับเราจะต้องไม่ใช่ว่าจะมุ่งแต่ส่งให้ประเทศใหญ่ๆมหาอำนาจเท่านั้นเราต้องหาตลาดใหม่ไปเรื่อยเช่นตลาดในตะวันออกกลางเนี่ยตอนนี้เราขยายตลาดได้เพิ่มจากเดิมกว่า
อืม
กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในแต่ละประเทศที่เขารับสินค้าจากประเทศเราไป จากการใช้แบรนด์ของฮาลาลเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ดีมากนะฮะสินค้าของไทยที่ไปตอนนี้
อืม ครับ
หรือแม้ประเทศที่เราไม่เคยทำการค้าด้วยเลยอย่างในแอฟริกาทวีปแอฟริกาหรือแอฟริกาใต้พวกนี้
อืม
ก็ขยายมูลค่าขึ้นมากฮะตอนนี้
หรือยิ่งตอนเนี้ยเราเริ่มมีสัมพันธภาพที่ดีกับประเทศซาอุ
ครับ ใช่ครับก็ยิ่งช่วงนี้ก็การแลกเปลี่ยนสินค้าสินค้าไทยเข้าไปในตลาดซาอุดีนี่มากตอนนี้นะ
อืม อืม
ทั้งทั้งสำเร็จรูปก็ดีทั้งสินค้าทางการเกษตรซึ่งเขาก็ตอบรับที่ดีมากเลยฮะตอนนี้เข้ามาพยายามมามีความร่วมมือหลายด้านนะฮะ
อืม
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางคณะองค์การความร่วมมืออิสลามนะหรือ โอ ไอ ซี
ครับ
เดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เขาก็ได้ไปเห็นสิ่งที่เป็นทรัพยากรต่างๆที่จะสามารถที่จะนำมาเป็นรายได้เข้าประเทศเราหลายส่วนนะฮะที่ลงไป
อืม ครับ
แล้วก็จะได้เห็นว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรหรือมีภูมิประเทศที่สวยงามในในครับ
แล้วก็ ปัญหาในเรื่องความขัดแย้งจริง ๆ ก็แทบจะ
น้อยลงมาก
น้อยไม่มีเลย
น้อยลงมากนะครับน้อยลงมาก
ครับแล้วผลของการศึกษาทางด้านสังคมจิตวิทยาคือยังไงครับ?
ตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดต่างๆเราก็มีการถอดบทเรียนกันที่สร้างสังคมให้เกิดความตระหนักรู้เข้าใจถึงพวกบริบทปัญหาเรื่องภัยคุกคามต่างๆภัยคุกคามสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องหาทางออกโดยเฉพาะกับเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคตเนี่ยจะต้องลดให้ห่างจากภัยคุกคามต่างๆเช่น
อืม ครับ อืม
ทางออนไลน์ก็ดีนะฮะทางใน้
โอ
เรื่องเกี่ยวกับ Cyber Security เนี่ยเราก็ต้องให้
คือมันแฝงมาทางด้าน Social Media
ครับซ่อนมาทางโซเชียลมีเดียก็ต้องทำความเข้าใจต้องต้องให้ทาง
อืม
หน่วยงานด้านการศึกษาสำคัญนะ
อืมให้ทำความเข้าใจแล้วก็ให้ได้เรียนรู้จากประโยชน์จากมัน
ใน ครับ ให้เรียนรู้ ใช่ครับให้เรียนรู้จากประโยชน์ใช้ในทางที่ถูก
ครับผม แล้วด้านการเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนล่ะครับ ผลของการศึกษายังไงครับ?
ผลการศึกษาเรามองว่าจากที่เราประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคอาเซียนอยู่แล้วนะครับดังนั้นการจัดกิจกรรมต่างๆที่เป็นเวทีระดับนานาชาติเนี่ยก็มีความสำคัญนะ
อืม ครับ
ในการจัดประชุมต่างๆก็ดีอะไรก็ดีเป็นการประชาสัมพันธ์ของประเทศเราด้วยแล้วก็ให้แต่ละส่วนของภูมิภาคในเครือสมาชิกของเราเนี่ยเข้ามาร่วมหารือเข้ามาร่วมตกผลึกในการที่จะร่วมกันพัฒนานะครับตรงนี้นะครับให้เกิดประโยชน์นะ
ครับ อืม ครับผม แล้วในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมล่ะครับ ผลการศึกษายังไงครับ?
ผลการศึกษาเราก็ได้ศึกษาเรื่องโครงสร้างด้านการขนส่งการคมนาคมต่างๆเนี่ยฮะก็จะต้องมีการปรับรูปแบบการคมนาคมขนส่งอย่างไรเช่นการลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงโดยใช้แหล่งพลังงานอื่นมาทดแทนนะฮะเพื่อจะอะไรเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม ครับ
เราจะเห็นว่าในกรุงเทพมหานครเรามีรถยนต์ในรถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถโดยสารเยอะขึ้น
ใช่ครับ
แล้วแล้วเพิ่มบริการในเรื่องรถไฟฟ้านะฮะที่ที่แต่ละสายออกมาก็ทำให้ลดมลพิษในพื้นที่กรุงเทพได้มากนะครับตอนนี้แล้วก็ตลอดจนการที่จะต้องไปดูความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนต่างๆเนี่ยฮะก็เราก็ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเพื่ออะไรฮะเพื่อส่วนหนึ่งคือประเทศไทยต้องเป็นแหล่งที่จะ
อืม อืม ให้คนต่างชาติเขาวางใจในการเข้ามาด้วย
ดึงดูด ใช่ ให้มีความเชื่อมั่น
อืม เพราะอันนี้มันก็คือเป็นเป็นทำพอคนต่างชาติเขาเชื่อมั่นเขาก็กล้ามาเที่ยวมาใช้เงิน
และดึง ครับ ครับ ใช่ครับครับเขาจะกล้าเข้ามาแล้วก็เห็นการโฆษณาเรื่องการท่องเที่ยวของเราดีอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับเพราะเป็นสิ่งหลายหลายเรื่องที่จะดึงดูดฮะ
อืม ในเรื่อง ข้อสำคัญในเรื่องความปลอดภัย ถ้าเกิดเราไปไหนเนี่ย
ครับ
ประเทศนี้มีความปลอดภัย
ครับ
เราก็จะมีความวางใจที่จะไปท่องเที่ยวหรือไป
ถูกต้อง
ส ไปร่วมทำงานด้วย
ใช่
ในท้ายนี้เนี่ยครับ
ครับ
ยะ มันจะมีอันหนึ่งเป็นข้อเสนอแนะ
อืม
ด้านการรักษากฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ยัน ยังไงครับ?
โอ้โหหัวข้อนี้เราได้คุยกันเยอะเลย
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็คือว่าต้องปลูกจิตสำนึกนะทั้งกับเจ้าหน้าที่รัฐและก็ประชาชนเราต้อง
ครับ
อ่าเคารพกฎหมายปฏิบัติตามกฎระเบียบนะฮะไม่ที่จะกระทำการที่จะฝ่าฝืนหรืออะไรก็ดีเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องตั้งตัวภายใต้กรอบกฎหมายที่กำหนดตามบทบาทของตนเองไม่ทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ครับ อืม
และลดปัญหาเหล่านี้พยายามลดลงให้น้อยที่สุดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพวกไอ้เรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดในประเทศเราทั้งความไม่เท่าเทียมก็ดีปัญหาจากการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆมันจะเป็นการสร้างจุดอ่อนนะและเปิดช่องโหว่ให้ต่างชาติเข้ามา
มันจะทำให้ เอ่อ คนต่างชาติหรือคู่ค้าเราไม่เกิดความมั่นใจ
ฮะ ครับ ใช่จะไม่ไม่มั่นใจ
ครับ ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นภาพของ เอ่อ การศึกษา
ครับ
นะครับ ในเรื่อง เอ่อ ภูมิรัฐศาสตร์หรือ Geopolitics
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ วันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับ ตัวแทนนักศึกษาบมช สิบห้า กลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
คุณชัยพชัยธรสุสุวรรณอัมพาครับผม
ครับครับผม ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือผลของการศึกษานะครับ การถอดบทเรียนอันหนึ่งนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับของประชาต่อประชาชนแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้ทางรายการเวลาหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่วันอาทิตย์ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งผมดรเด่นชัยอัครเดชเดชาชัย และแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ